คราวนี้ใน EP ที่ 2 เรามาดูตัวอย่างการนำความคล้ายไปใช้นะครับ ก็คือการนำเรื่องความคล้ายมาออกโจทย์สอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหาร ตัวอย่างก็คือกำหนดให้ชายคนหนึ่งต้องการหาความสูงของตึกหลังหนึ่ง เขาใช้วิธีวัดความยาวของเงาของตึก และเงาของตัวเขาเองในขณะที่ยืน ณ เวลาเดียวกันพบว่าเงาของตึกที่วัดตามแนวราบยาว 14.5 เมตร อันนี้พี่ก็เขียนมาแล้วนะครับ สมมติเรากำหนดให้เงาของตึก เงาของตึกยาวมาถึงตรงนี้ เท่ากับ 14.5 เมตร นะครับ และเขาก็วัดเงาของเขาเองนะครับ ตามแนวราบยาว 1.25 เมตร อันนี้ก็คือตัวผู้ชายคนนี้นะ แล้วก็วัดเงามาตรงนี้ ยาวเท่ากับ 1.25 เมตร ถ้าชายคนนี้สูง 1.8 เมตร เขาสูง ด้านนี้นะ 1.8 เมตร โจทย์ถามมาว่าจงหาความสูงของตึกหลังนี้ นะครับ เราก็จะใช้ ในส่วนของ สามเหลี่ยมนะครับ ความคล้ายของรูปสามเหลี่ยมมา อันนี้เขากำหนดมาแล้ว ตัวนี้ก็คือมุมฉาก เสร็จแล้วเราต้องการหาความสูงของตึก ความสูงของตึกก็คือ ความสูงของตึกด้านนี้ นะครับว่าสูงเท่าไหร่ ซึ่งนะครับเราจะรู้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มีความ คล้ายกันนะครับ เพราะว่ามีตัวนี้เป็นมุมฉากแล้ว มุมที่เหลือด้านนี้ ต้องเท่ากันนะครับ พอเท่ากันก็คือ เท่ากันคู่หนึ่งก็คือเกิดสามเหลี่ยมความคล้ายขึ้นมา คราวนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการหา โดยเทียบอัตราส่วนครับ เราก็จะเทียบอัตราส่วนได้ว่า โดยพี่กำหนด สามเหลี่ยมตรงนี้เป็น A B C นะครับ ตัวนี้ก็ให้เป็น E F ตัวนี้เป็น D เพราะเราก็จะได้ว่า A B C นะสามเหลี่ยม A B C นะครับ สามเหลี่ยม A B C สามเหลี่ยม A B C มีความคล้ายกับ สามเหลี่ยม D E F นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามุม C นะครับ มุม C A C B C A ก็เท่ากับ E F D นะเพราะว่า เรารู้อยู่แล้วเพราะว่า ด้านนี้เป็นมุมฉากถูกไหมครับ และด้านนี้มันอยู่ในแนวขนานกัน นะครับ มุมทางนี้ก็จะเท่ากัน 1 มุม มุมนี้อีกเป็น 2 มุม มุมฉาก เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสามเหลี่ยม คล้ายกัน เพราะฉะนั้นเราเข้าอัตราส่วนก็คือส่วนของ AB ต่อ DE ก็เท่ากับ BC ต่อ EF ก็เท่ากับ CA ต่อ FD โจทย์ต้องการหา AB คือความสูงของตึก AB เราก็เอา AB ส่วน DE ก็เท่ากับ นะครับ BC ส่วน EF ซึ่ง AB คือโจทย์หาเราก็แทนค่านะครับ เราก็แทนค่าไป AB ส่วน DE นะครับความสูงของคนนะครับเทียบกับความสูงของคนก็คือ 1.8 เท่ากับ BC ก็คือ 14.5 ส่วน EF ก็คือ 1.25 เราต้องการหา AB ย้ายข้าง เพราะ AB ก็เท่ากับ 14.5 คูณ 1.8 นะ 1.8 สูง 1.8 เงาเท่ากับ 1.25 นะครับ ก็หารออกมาได้ เพราะฉะนั้นตึก AB ก็คือฝั่งสูงของตึกก็จะได้ 20.9 เมตร ตอบ เพราะงั้นถ้าเรามองภาพง่ายๆก็คือ เราก็ต้องการหาด้านที่มันสมในกันเฉยๆนะครับ พี่ขอเปลี่ยนใช้สีเข้าใจง่ายด้านสมในกันก็คือ ความสูงของตึก AB กับ DE คือด้านสมในกัน เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่ง ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ก็คือเงาของตึก 14.45 กับเงาของคนด้านนี้ 1.25 เราก็มาเทียบอัตราส่วนธรรมดานะครับ นั่นก็คือ ความสูงของตึกก็คือ AB ส่วนด้วย DE นะครับ ก็ต้องเท่ากับ BC ส่วนด้วย EF นะครับ เสร็จแล้วต้องการหา AB ก็ย้ายข้าง ตอบ 20.9 เมตร คราวนี้มาดูแนวโจทย์ตัวอย่างข้อสอบช่างฝีมือทหารนะครับ ข้อที่ 1 กำหนดให้นักเรียนช่างฝีมือทหารสุดหล่อ วัดเงาตัวเองกับเงาของเสาธงซึ่งเสาธงสูง 10 ฟุต นชท.สุดหล่อยืนห่างจากเสาธง 2 ฟุต และนชท.สุดหล่อสูง 6 ฟุต จงหาความยาวของเงา ของนชท.สุดหล่อ โจทย์กำหนดเราก็วาดรูปนะครับ โจทย์กำหนดเสาธง แล้วกันสูง เสาธงสูง 10 เมตรนะครับ เสร็จแล้วก็นชทสุดหล่อนะครับ ยืนห่างจากเสาธง2ฟุต ตรงนี้2ฟุต นี่ก็จะเป็นนชทสุดหล่อยืนอยู่ เสร็จแล้วเขาว่าไงครับ นชทสุดหล่อสูง6ฟุต ตรงไหนว่าตรงนี้6ฟุต ตรงนี้6ฟุต เขาถามหาว่าจงหาความยาวของเงาของนชทสุดหล่อ ก็แสดงว่าต้องการหาตรงนี้ที่เกิดเงานะครับกำหนดให้เป็น x เพราะฉะนั้นมันก็เข้าในสูตรของสามเหลี่ยมความคล้ายของรูปสามเหลี่ยมนะครับเพราะตรงนี้คือมุมฉาก นี่ก็ฉากเหมือนกันอยู่ในแนวเดียวกันมุมตรงนี้ นะครับก็ย่อมจะเท่ากันเพราะเป็นมุม ในสามเหลี่ยมเดียวกันเราก็จะได้อัตราส่วนก็คือ นะครับเราก็เทียบเลยนะครับ ตัวนี้ก็มองเป็นเหมือนสามเหลี่ยม2รูป ก็คือรูปหนึ่งเป็น10ด้านนี้ก็เป็น x บวก2ถูกไหมครับ เนี่ย2บวก x ก็คือ x บวก2อีกรูปหนึ่งก็กลายเป็น สามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันรูปหนึ่ง ก็เป็นความสูงนะ6แล้วก็ ความยาวเงาเป็น x นะครับอัตราส่วนเราก็รู้แล้ว นะครับก็กลายเป็นเอาด้านนี้ก่อนก็ได้นะครับ x ส่วน x บวก2ก็เท่ากับ ด้านนี้กับด้านนี้นะครับก็เป็น6ส่วน10เราก็ย้ายข้างธรรมดา 10x เท่ากับ 6x บวก12ถูกไหมครับเอา x บวก2คูณไขว้ขึ้นไปก็เป็น 6x บวก12ก็ได้เป็นย้ายข้าง 6x ย้ายข้างไปข้างนี้ก็เป็นลบ6 10ลบ6ก็เหลือ 4x เท่ากับ12เพราะฉะนั้น x เดียวเท่ากับ3งั้นโจทย์ถามหาว่า ความยาวเงาของนชทสุดหล่อยาวเท่าไหร่ก็คือระยะ x ก็ตอบว่า3ฟุตนะครับคำตอบหน่วยเป็นฟุตตอบ3ฟุต คราวนี้มาดูโจทย์ข้อ2ก็จะเป็นโจทย์ลักษณะเหมือนโจทย์ข้อที่1นะครับ เราก็ฝึกทำเพื่อให้เกิดความชำนาญนชทเก่งจังสูง6ฟุตยืนอยู่ห่างจากเสาไฟฟ้า10ฟุตทำให้เงาของ ชายคนนี้ก็คือนชทเก่งจังนะ ยาว4ฟุตข้อใดคือความสูงของเสาไฟ เราก็วาดรูป จะมีเสาไฟอยู่ต้นหนึ่ง มีเสาไฟอยู่ต้นหนึ่งนะครับ มีเสาไฟอยู่ต้นหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว โจทย์กำหนดว่าไง เก่งจังสูง 6 ฟุต อยู่ห่างจากเสาไฟ 10 ฟุต นี่ก็เป็นพื้นนะครับ เก่งจังห่างจากเสาไฟ ตัวนี้ 10 ฟุต สมมติว่า 10 ฟุต เสร็จแล้วเก่งจังยืนอยู่ตรงนี้ ซึ่งเก่งจังสูง 6 ฟุต 6 ฟุต ทำให้เงาของชายคนนี้นะครับ ยาวถึง4ยาว 4 ฟุตเงาก็ทอดมาตรงนี้ เงาสีดำแล้วกัน เงาก็ทอดมาตรงนี้ เป็นระยะทาง 4 ฟุต เสร็จแล้วก็ทำหาความสูงของเสาไฟคือฝั่งนี้ โจทย์ลักษณะนี้เราก็วาด มันเป็นรูปสามเหลี่ยมส่วนตรงนี้คือ 4 ฟุตนะครับ สามเหลี่ยม ส่วนเราขยับมาถึงตรงนี้เป็น 4 ฟุต ก็ <coughs> ถามหาว่าความสูงของเสาไฟสูงเท่าใด เราก็ใช้อัตราส่วน เราก็อาจจะวาดรูปก่อน อัตราส่วน รูปหนึ่งก็คือ ความสูงของเสาไฟเรากำหนดให้เป็น x ส่วนด้านนี้นะครับ ก็คือ 10 บวกกับ 4 ก็เป็น 14สามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่ง ก็คือ 6 แล้วก็ยาว 4 ถูกไหมครับเดี๋ยวนี้ ถ้าเรามองภาพไม่ออกก็คือ สามเหลี่ยมรูปหนึ่งก็คือนี้ 6 กับ 4 สามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับ พี่ขออนุญาตใช้สีน้ำเงินเมื่อกี้ ก็เป็นตรงนี้ฝั่งที่กำหนดให้ x ด้านนี้กลายเป็น 10 บวกกับ 14 นะครับก็เป็น 14 เราก็จะได้เป็น อัตราส่วนเอา 6 ก่อนกันเอา x ต่อ 6 ก็ได้ เป็น x ต่อ 6 ก็คือเราต้องเอาด้านสมในกันนะ x ต่อ 6 ก็เท่ากับ เอาด้านนี้ต่อกับด้านนี้ 14 ส่วน 4 4 เราต้องการหา x นะครับก็ย้ายข้างก็เท่ากับ 14 คูณ 6 ส่วน 4 x เท่ากับ 21 ฟุต เพราะฉะนั้นความสูงของเสาไฟเท่ากับ 21 ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างข้อสอบช่างฝีมือทหาร อันนี้ก็เป็น part แรกนะครับ พี่ก็ยกตัวอย่างไปก่อน 2 ข้อ เดี๋ยวใน EP 3 เราก็จะมาฝึกทำโจทย์ในเรื่องของความคล้าย กับโจทย์ที่ใช้สอบโรงเรียนช่างฝีมือทหารอีกสัก 5 ข้อนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ยังไงอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ